เตรียมตื่นเต้นกันได้เลย เพราะข่าวลือเกี่ยวกับการเปิดตัวของ OPPO Reno15 Series รุ่นใหม่ล่าสุดในตลาดจีนได้ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้วแม้ว่าจะยังไม่มีภาพตัวเครื่องหรือรายละเอียดเฉพาะเจาะจงมากนัก แต่สิ่งที่แน่ชัดคือวันเปิดตัวที่รอคอยจะมาถึงในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งจัดขึ้นในเมืองเฉินตูประเทศจีนงานนี้จะเริ่มในเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือประมาณ 18 นาฬิกาตามเวลาในบ้านเรา ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่จะได้เห็นเทคโนโลยีและดีไซน์ใหม่ของสมาร์ทโฟนระดับกลางที่หลายคนรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อ และนี่คือจุดที่น่าตื่นเต้นมากขึ้น เพราะจากภาพประกอบงานเปิดตัวที่หลุดออกมาแสดงให้เห็นถึงความระยิบระยับของแสงดาวและโทนสีม่วงซึ่งน่าจะเป็นการสื่อถึงดีไซน์และสีสันของตัวเครื่องในรุ่นนี้ได้เป็นอย่างดีแม้จะยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดด้านเทคนิคหรือจุดเด่นของตัวเครื่องแต่ก็พอจะคาดการณ์ได้ว่านี่จะเป็นสมาร์ทโฟนที่ผสมผสานความสวยงามและฟีเจอร์ระดับสูงเข้าไว้ด้วยกัน สำหรับ OPPO Reno15 Series คาดว่าจะเปิดตัวพร้อมกันทั้งหมด 3 รุ่นได้แก่ Reno15 Reno15 Pro และ Reno15 mini ซึ่งแต่ละรุ่นก็มีความน่าสนใจแตกต่างกันไปโดยเฉพาะรุ่น Pro ที่คาดว่าจะมาพร้อมกับสเปคที่อัปเกรดขึ้นอย่างน่าตื่นเต้นเช่น หน้าจอ OLED แบบแบนขนาด 6.78 นิ้ว พร้อมความละเอียด 1.5K และอัตราการ refresh 120 Hz เพื่อให้ภาพคมชัดและลื่นไหล ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 8450 ที่ให้ประสิทธิภาพสูงขึ้น แบตเตอรี่ใหญ่ถึง 6300 mAh ซึ่งจะช่วยให้ใช้งานได้นานขึ้นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมด ระบบชาร์จไว 80W SUPERVOOC ที่รองรับการชาร์จไร้สาย 50W เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว กล้องหลัง 3 ตัวประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียด 200 MP กล้อง Ultra Wide 50 MP และกล้อง Tele 50 MP ซึ่งน่าจะช่วยถ่ายภาพคุณภาพสูงในทุกสภาพแสง กล้องหน้าความละเอียด 32 MP สำหรับการเซลฟี่ที่คมชัด มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68 และ IP69 เพื่อความทนทานต่อสภาพแวดล้อม ระบบปฏิบัติการ Android 16 พร้อม ColorOS 16 และวัสดุเป็นโลหะและกระจกที่ให้ความรู้สึกหรูหรา จากแหล่งข่าวคาดว่า OPPO จะเริ่มโปรโมท Reno15 Series ในช่วงหลังวันที่ 11 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นสัปดาห์ก่อนวันเปิดตัวจริง แต่ก็เข้าใจได้ว่าเป็นข้อมูลที่หลุดออกมาล่วงหน้า ซึ่งหลังจากนี้น่าจะมีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมทั้งด้านดีไซน์และสเปคที่ครบถ้วนมากขึ้นใครที่สนใจอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไรก็เตรียมรอคอยกันได้เลย เพราะนี่อาจเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่สร้างความฮือฮาในตลาดช่วงปลายปีนี้แน่นอน